กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน กระผมในนามหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างหนี้จะขอเสนอนโยบายดีๆที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยอยู่ดีกินดีขึ้นมาทันตาเห็นแน่นอนซึ่งนโยบายของผมถือว่าเป็นนโยบายกู้ชาติอย่างแท้จริงและนโยบายกู้ชาติของผมนั่นก็คือนโยบายกู้ทุกชาติที่เรารู้จักในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นชาติในยุโรปอเมริกาแอฟริกาและในเอเชียถ้าผมได้เป็นนายกรัฐมนตรีผมจะเดินทางไปสร้างความสัมพันธไมตรีอันดีแล้วกู้เงินจากชาติต่างๆมาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนคนละ1ล้านบาทภายใน3เดือนโดยจะมอบให้กับคนที่มีสัญชาติไทยตั้งแต่อายุ1ขวบขึ้นไปผมจะให้หมดคนละ1ล้านบาทคนไทยทั้งประเทศมี70ล้านคนผมก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะกู้เงินให้ได้เป็นจำนวนเงิน70ล้านล้านบาทด้วยโครงการเมกะโปรเจกต์กู้1ประเทศ1ล้านล้านโดยเราจะกู้เพียง70ประเทศทั่วโลกเท่านั้นเพราะไม่อยากจะง้อประเทศอื่นเขาเยอะรวมเงินที่กู้ได้ก็จะกลายเป็นเงิน70ล้านล้านบาทเพียงเท่านี้ผมก็สามารถแจกเงินคนไทยทั้ง70ล้านคนได้เป็นจำนวนเงินคนละ1ล้านบาทได้แล้วล่ะครับแล้วตอนทำสัญญากู้เงินระหว่างประเทศผมจะระบุไว้ในสัญญาอย่างชัดเจนว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วจะคืนให้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกชาติสมาชิกทั่วโลกที่ให้เรากู้ยืมแล้วหลังจากที่กู้นานาประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระผมในนามนายกรัฐมนตรีจะพาทุกคนในประเทศชิ่งและนิ่งเพื่อหนีหนี้ไปด้วยกันด้วยการบอกกับทุกๆชาติที่เรากู้มาว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายมีเมื่อไหร่เดี๋ยวจ่ายเองเว้ยตามทักษะที่เรามีกันอยู่แล้วแล้วก็ทำตามๆกันมาเวลาที่เรายืมตังค์เพื่อนแต่ถ้าหากชาติสมาชิกที่เรายืมตังไปทวงตังเราบ่อยๆเราก็จะบอกเขาว่าสิ้นเดือนเดี๋ยวจ่ายเราจะพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนชาติต่างๆเอือมระอาแล้วก็ไม่กล้าทวงเงินเราอีกต่อไปจากนั้นเราก็ไม่ต้องเป็นหนี้ชาติใดอีกแล้วในโลกเราคนไทยก็จะอยู่กันอย่างภาคภูมิใจและสง่างามและนี่แหละครับคือนโยบายกู้ชาติที่ผมจะพาคนไทยทุกคนหลุดพ้นจากความยากจนสักทีโปรดเลือกกระผมหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างหนี้เพื่อคุณภาพชีวิตดีๆของคนไทยทุกคนสวัสดีครับ นโยบายอะไรของกูวะเนี่ยสร้างแต่นี่เซ็งชีวิตจริงๆ